สวัสดีครับท่านผู้ชมครับอาจารย์หนานต่อยกลับมาพบกับท่านผู้ชมอีกแล้วครับผม วันนี้นำบรรยากาศยามเย็นมาฝากท่านผู้ชมนะครับ บรรยากาศวัวกินฟาง <laughs> ช่วงนี้หญ้าไม่ค่อยมีก็กินฟางกันก่อนนะครับ ไม่ใช่วัวผมหรอกครับวัวของคุณลุงหลังหมู่บ้านนี่แหละครับก็รู้จักคุ้นเคยกันนะครับแต่ช่วงหลังๆมาผมไม่ค่อยได้ ออกมาถ่ายทำนะครับก็วันนี้มีโอกาสปั่นจักรยานมาโอ้โหแวะมาดูครับท่านผู้ชมสวยงามจริงๆครับลูกเขาโตแล้วครับนะครับไม่ได้เจอกัน 2-3 เดือน แหมสวยงามอร่ามแท้กันเลยทีเดียวครับท่านผู้ชมครับ <laughs> ช่วงนี้ไม่ได้ถ่ายทำวัวมาฝากท่านผู้ชมนะครับเพราะว่าผมไป ทำเกี่ยวกับ การเลี้ยงผึ้งโพรงป่าครับท่านผู้ชมการเลี้ยงผึ้งโพรงป่าก็เป็นอีกอาชีพหนึ่งเป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่ลงทุนน้อยมากนะครับแต่ว่าได้ผลตอบแทนค่อนข้างสูงแต่ว่าก็จะมีความยุ่งยากในช่วงเริ่มแรกของ การล่อผึ้งให้เข้ามาอยู่ในโพรงนะครับเดี๋ยววันหลังผมจะนำสาระเกี่ยวกับการเลี้ยงผึ้งโพรงป่ามาฝากท่านผู้ชมดีกว่านะครับวันนี้ตั้งใจว่าจะเล่าเรื่องอะไรให้ท่านผู้ชมได้ฟังกันนะ <laughs> ดูวัวไปด้วยฟังผมโม้ไปด้วยนะครับ ก่อนหน้านี้นะครับผมได้มีโอกาสซื้อขายวัวนะครับซื้อวัวซื้อมาขายไปนี่แหละครับท่านผู้ชมครับได้กำไร500ได้กำไรพันก็โอเคแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะครับปรากฏว่าเมื่อประมาณ 3-4 สัปดาห์ที่ผ่านมาผมไปซื้อวัวที่ตลาดนัดครับท่านผู้ชมไปซื้อวัวที่ตลาดนัดพอไปถึงนี่ผมเจอวัวคู่แม่ลูกคู่หนึ่งมันสวยมากครับท่านผู้ชมสวยจริงๆและราคาก็พอที่ไปต่อได้และที่สำคัญพ่อค้าคนที่ผมซื้อเนี่ยก็เป็นคนที่เราค่อนข้างรู้จักแล้วก็รู้จักกันมา พอสมควรประมาณ2ปีได้นะครับไปตลาดนัดเจอกันประจำผมก็ เรียกพ่อเขาว่าพ่อ <laughs> เรียกเขาพ่อทุกคำเลยนะครับซื้อวัวของเขา แล้วก็ เราก็เคารพนับถือกันนะครับเรียกเขาพ่อพ่อมาตลอดนะครับ ก็ตกลงซื้อขายกันเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ปรากฏว่า ซื้อเสร็จผมก็ถ่ายคลิปถ่ายรูปถ่ายวิดีโอส่งให้กับ พรรคพวกที่จะซื้อต่อนะครับ ส่งไปอีกจังหวัดหนึ่ง ปรากฏว่าผมก็ว่าจ้าง น้องที่รู้จักกันนี่แหละครับไปส่งวัวให้ ข้ามจังหวัดกันเลยทีเดียวครับค่าใช้จ่ายทุกอย่างก็ ตกลง ในเรื่องค่าใช้จ่ายค่าขนย้ายกันเป็นที่เรียบร้อยนะครับพี่เขาก็ รับวัวผมก็ ส่งวัวไปนะครับก่อนที่จะรับวัวก็ให้เขาเช็คให้เขาดูวัวอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเขาถึงจะโอนเงินมาให้ ก็เช็ควัว เอาวัวลงรถนะครับจ่ายเงินโอนเงินน้องเขาก็ เดินทางกลับมาที่บ้านนะครับก็เอาเงินมาให้ผมเป็นที่เรียบร้อยเอาก็ผ่านไป1วัน2วันเอ้าปรากฏว่า เขาโทรมาบอกว่าวัวมีตำหนิ เอาตำหนิยังไงอ่ะเขาบอกว่าวัวเป็นขาทกเอาตายละ โอ้โหวัวขาทกเขาจะคืนวัว ผมก็โทรกลับไปคุยกับพ่อค้าที่เขาขายให้ผมนะครับเขาบอกโอ้ขายไปแล้วไม่รู้ ก็ขายไปแล้วก็แล้วแต่ที่อะไรเงี้ยแบบ ผมแบบรู้สึกแย่มากนะครับก็เรียกเขาพ่อทุกคำแต่เขาก็คำตอบที่ได้ก็ประมาณนั้นครั้นผมจะไม่รับผิดชอบไม่รับผิดชอบวัวที่ผมส่งไปให้พี่เขามันก็กระไรอยู่ใช่ไหมครับเราก็คนค้าขายด้วยนะครับก็จำเป็นที่จะต้อง นำวัวกลับคืนมานะครับนำวัวกลับคืนมาค่าใช้จ่ายทุกสิ่งทุกอย่างเราก็ต้องรับผิดชอบเองเนี่ยครับก็ขาดทุนไป 5-6 พันเหมือนกันนะครับท่านผู้ชมนะครับขาดทุนไป 5-6 พันเหมือนกันวัวคู่แม่ลูกจริงๆตั้งใจจะได้กำไรสักพันกว่าบาทปรากฏว่าขาดทุนไป 6,000 <laughs> ก็เป็นความรับผิดชอบของเราเองนะครับแหมช่วยไม่ได้เนาะตอนซื้อมันเป็นความผิดพลาดของเราเองไม่ได้เช็ควัวให้ดีก่อนนะครับ แต่ก็แปลกนะครับเพราะว่าวัว ตอนมันเดินก็ไม่มีปัญหานะครับตอนอยู่ในตลาดนะครับ พวกหลายคนเขาบอกว่าแหมพ่อค้าเขาอาจจะให้วัวกินยาแก้ปวดแก้อะไรมาก่อนก็ได้อะไรเงี้ยนะครับแล้วมาเจอที่เรามันก็แจ็คพอตไปนะครับก็นำบรรยากาศ นำประสบการณ์มาฝากท่านผู้ชมเวลาไปซื้อวัวก็ดูดีๆครับท่านผู้ชมครับเนาะเพราะตอนซื้อผมก็ไม่ได้ถามพ่อค้าว่ารับประกันไหมอะไรเงี้ยประกันตำหนิไหมนะครับ แต่ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์นะครับซื้อประสบการณ์ในราคา 6,000 บาทครับท่านผู้ชม <laughs> เอ้ยโอเคนะครับยังไงก็ฝากติดตามช่องอาจารย์หนานต่อยด้วยนะครับจะนำบรรยากาศนำคลิปดีๆมาฝากท่านผู้ชมในโอกาสต่อไปขอบคุณและสวัสดีครับผม